โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมเรียงอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปแบบอย่างนานเลยนะครับ กลับมาแล้ว <laughs> คือไม่ใช่อะไรหรอกครับ คือผมก็มีเรียนแล้วก็ในคอมจอฟ้าอีกนะครับ ยังไม่ได้ลง Windows ใหม่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยทำวันอาทิตย์ละกันนะครับ ก็อ่านได้ก็อ่านไปก่อนละกัน <laughs> โอเค ก็ ผมก็มีโอกาสมาลงคลิปสักทีนะครับ โอเค ก็คลิปนี้นะผมก็จะมาสรุปอัปเดตของ Parkour Original นะ ของ Hardcell นะ โอเคไหมโอเค แล้วก็อย่างแรกเลยที่ผมจะพาไปดูครับ ก็คือข้างบนคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เข็มทิศ ใช่ คุณผู้ชมเห็นเข็มทิศไหมครับ ผมก็ไม่รู้นะ Hardcell เอามาทำมะเขืออะไรนะครับ แต่ว่า Hardcell เขาได้เพิ่มเข้ามาแล้วครับ มันคือเข็มทิศ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ใช้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็ใช้ปาร์ตี้หากันอยู่แล้วเนาะ เราไม่ได้คงคงไม่ได้ใช้เข็มทิศหรือว่าอาจจะแบบเดินทางอะไรเงี้ย ก็เดินทางแบบมั่วซั่วอยู่แล้ว ผมก็ไม่ได้พอยคำนวณอะไรถูกละ ถูกไหมเออ แล้วก็ตรงส่วนของ debug mode นะครับ แล้วก็ในส่วนของ debug mode ตรงนี้นะครับ จะมี x y z เข้ามานะครับ เป็น x เนี่ยก็คือ นี่ไปทางนี้กลับไปทางนี้ ส่วน z ก็คือทางนี้กับทางนี้ ก็คือ x เนี่ย จะเพิ่มเมื่อต่อเมื่อเราไปทางทิศ w เนี่ย อ่ะ ทิศ ทิศ w มันจะลดเมื่อต่อเมื่อเราไปทิศ e e หรือ s นะ A e e e แล้วก็แกน z จะขึ้นเมื่อต่อเมื่อเราไปทางทิศนี้ ทิศ s ใช่ไหม ขึ้นหรือว่าลด ใช่ ลด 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 ลดทางทิศ s แล้วแกน z จะเพิ่มใน เดี๋ยวนะ เอาใหม่ผม เออ ช่างมันเถอะ ผมงงแล้วอ่ะ คือมันจะมีติดลบแล้วก็ไม่ติดลบนะครับ อย่าสับสนนะครับ โอเค ไปทางนี้ มันติดลบมากขึ้น แสดงว่ามันลดลง ไปทางนี้ มันติดลบน้อยลง ก็คือมันจะเพิ่มขึ้น เออ นี่ก็คือคร่าวๆของ x y z นะ ไม่เอา ไม่เอามีมนี้ ผมขอร้อง ฮาเซล ไม่เอามีมนี้ ผมขอร้อง อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเกียร์ใหม่นะครับ ใช่ เกียร์ใหม่ มันจะมีเกียร์ใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ เอ่อ มันชื่อว่า wingsuit นะครับ สี ร้อยห้าสิบเวล ใช่ครับ ฟาร์มเปื่อยครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย คือถ้าใครที่ไม่อยากฟาร์มก็อาจจะซื้อ game pass ได้นะครับ เพราะมันขึ้น game pass อยู่ เนี่ย game pass ซื้อได้นะครับ ซื้อได้ ถ้าใครมีตังค์นะครับ แต่ผมไม่อะผมฟาร์มเวลเอาดีกว่า แล้วก็ เอ้ย อย่าดัน โอ้โหเรียบร้อยผมตกตายเลย โอเค แล้วก็มาเดี๋ยวผมจะไปสอน Gapper fall cancel แล้วนะครับ สำหรับ Gapper fall cancel นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ง่ายกว่า Gapper นะครับ มันง่ายแบบง่ายมากๆ ผมคิดว่า Max Rail นี่มัน โอ พี กว่า Gapper นะครับเนี่ย Overpower นะครับ โอเคมา สิ่งที่คุณผู้ชมทำนะครับ ก็คือนี่คุณผู้ชมกำลังจะโดดลงไปใช่ไหมครับ คุณผู้ชมก็อยู่ติดๆกับกำแพงอ่ะที่พอจะให้ Max Rail คุณสามารถทำงานได้นะครับ การทำงานของ Max Rail นะครับ ก็คือคุณผู้ชมเอาหันข้างเข้ากำแพงอย่างนี้ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ แล้วกดตัว E ใช่ไหมครับ มันก็จะเด้งออกมาแบบนี้อ่ะก็เหมือนกันครับ ตอนตกจากที่สูงให้คุณผู้ชมเนี่ยระยะห่างประมาณนั้นนะครับ ที่มันสามารถทำงานได้ แล้วก็คุณผู้ชมไม่ตายด้วยนะครับ แบบคือคุณผู้ชมเคยเป็นไหมครับแบบชิดตึกเกินไปแล้วเวลาตกจากที่สูงคือมันตายอะครับ นั่นแหละครับ คือมันจะมี hard sell เขาอาจจะแบบสร้างเป็นสอง part ในตึกหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็ให้ผู้ชมเนี่ยอยู่ระยะห่างประมาณนี้ก็พอ แล้วก็ E แล้วก็ใช้ร่มชูชีพนะครับ ร่มชูชีพเนี่ยจะปลดล็อกในเลเวลเอ่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตอนเมื่อก่อนน่าจะสองร้อยกว่านะ ตอนนี้ลดลงมาเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็โอเคนะครับ อ่ะ แล้วก็ทีนี้ครับก็ เนี่ยก็วิธีการใช้ร่มชูชีพนะครับ ก็คือ back gear นะครับ ซึ่ง back gear เนี่ยผมเซตไว้เป็นตัว Q นะครับ เพราะว่ามันกดง่ายนะครับ เดี๋ยวทำไม ดี พี ไอ เมาส์มันเหมือนเปลี่ยนยัง เอ่อ โอเค ได้มันเปลี่ยนจริงด้วย นิ้วผมไปโดน ดี พี ไอ นะครับ โอเค กดตรง keybind ตรงนี้นะครับ แล้วคุณผู้ชมจะเห็น use back gear นะครับ use back gear ผมปรับเป็นตัว Q นะครับ เมื่อผมตกจะเมื่อผมอยู่กลางอากาศแล้วผมกดตัว Q เนี่ย มันจะ use back gear นะครับ ก็คือร่มชูชีพที่อยู่ข้างหลังเนี่ยแหละครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เซตก็น่าจะเป็นตัว X ไม่ก็ตัว Z นะครับผมจำไม่ได้แล้ว แต่ผมแนะนำให้เป็นตัวที่กดถนัดมากที่สุดสำหรับคุณผู้ชมนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำนะครับ ก็นี่นะครับก็จะเป็นการ gap เอ้ยไม่ใช่ gap เอ่อ Max Rail fall cancel เออ โอ้ยทำไม เอฟ พี เอส drop จัง เอ่อ ไม่นะทำไม เอฟ พี เอส ผม drop อาจจะผมอาจจะเปิดโปรแกรมอะไรเยอะไปหน่อย โอเค ช่างมันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะอ่านได้ไหมเนี่ย โอ้ อันนี้ผมใช้ Xbox Game Bar อัดนะครับ ผมไม่ได้ใช้ โอ บี เอส โอ บี เอส น่าจะแหลกกว่านี้นะครับ ผมบอกไว้ก่อน คือของผมมันไม่ได้สเปคแรงขนาดนั้น โอเค นี่ครับก็เป็นวิธี Max Rail Fall Cancel นะครับ ง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมสามารถทำได้แค่คุณผู้ชมเลเวลถึงนะครับ ที่คุณผู้ชมจะมีร่มชูชีพแล้วก็เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะฮัสเซลเขาได้เปลี่ยนตัวนี้เป็น green screen แล้วเหรอ เอาสักหน่อยแล้วกัน โอเค โอเค โอเคนะครับ ก็นี่เป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้ครับ ผมไม่รู้นะเสียงนกจะเข้ามาอีกหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้นกนกร้องแบบ ตรงนี้คือมันชอบมีนกมาเกาะตรงบ้านผมอะครับ ผมนั่นแหละนะ ผมไม่ได้อัดตอนกลางคืนนะ ตอนกลางคืนผมจะปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดแอร์นะครับ แต่นี่ประหยัดไฟครับ ประหยัดไฟ โอเค ก็ถ้าใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกัน